สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราวัดอุณหภูมินะครับของน้ำร้อนนะครับ โดยใช้เทอร์โมคัปเปิลต่อเข้ากับโมดูลนะครับ เอฟ เอ็กซ์ ขีด เอฟ เอ็กซ์ ห้า ขีด สี่ แอล ซี นะครับ โมดูลนี้เป็นโมดูล Temperature นะครับ Input แล้วก็มี Output ด้วยนะสามารถรับสัญญาณ เทอร์โมคัปเปิล อาร์ ที ดี นะแล้วก็ส่งไปควบคุม Output ได้ คือทำ พี ไอ ดี Control ได้นะครับ ตอนนี้เราต่อกับ พี แอล ซี เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู นะครับ เราไปดูนะครับ ตอนนี้เราก็แสดงผลค่าการวัดอุณหภูมิผ่าน soft ก๊อตนะครับ ซึ่งเป็นน้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวเอาออกจากน้ำร้อนก่อน เป็นอุณหภูมิห้องนะครับ นะครับ สังเกตนะ อุณหภูมิก็จะลดลงทันทีเลยนะที่เทอร์โมคัปเปิลเราเข้ามาดูว่า setup ไงบ้างนะครับ ง่ายมากเลย เริ่มต้นนะครับ ที่ตัวของโมดูล configuration นะครับ เราก็ add โมดูลเข้ามานะครับ เรา add โมดูลเข้ามาแล้วเนี่ยนะ เราก็สามารถที่จะเข้าไป config อย่างตอนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นค่า default นะครับ เราก็เข้าไปเปิดนะครับ เปิดว่า channel ที่หนึ่งนะครับ เราต้องการให้ใช้งานเป็น monitor นะ หรือว่าเป็น alarm นะครับ หรือว่า alarm control ตอนนี้เอา monitor อย่างเดียว channel สอง channel สาม channel สี่ เราไม่ได้เซตนะครับ เพราะเราไม่ได้ต่อนะ ตอนนี้ต่อแค่ channel เดียวนะครับ ก็เซตแค่นี้เอง ที่เหลือเนี่ยเขาตั้งไว้หมดแล้วนะ ในส่วนของ Application Setting ต่างๆนะครับ ในการวัดสัญญาณจาก Thermocouple นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนของค่านะครับ นะครับ จะเห็นว่าตัวโมดูลตัวนี้เป็น Intelligent Module นะครับ ซึ่งทำ พี ไอ ดี Control ได้นะครับ ก็สามารถใช้คำสั่งนะครับ ติดต่อภายนอกก็คือ ยู หนึ่ง slash backslash นะครับ นะครับ G ซึ่งตอนนี้เนี่ย ถ้าเราจะรับสัญญาณ พี วี Channel หนึ่ง นะครับ พี วี Channel หนึ่ง เราก็จะพิมพ์ ยู หนึ่ง backslash G สี่ศูนย์สอง นะครับ มาดูโปรแกรมครับ แค่บรรทัดเดียว ก็คือเราก็จะ move ข้อมูลนะครับ ครับว่าเราพิมพ์คำสั่ง move นะ move ยู หนึ่ง backslash G สี่ศูนย์สอง ไปเก็บไว้ที่ ดี ศูนย์ นะครับ ผมก็จะ monitor อ่ะตอนนี้ monitor ไม่เข้านะ เดี๋ยวขอทีหนึ่ง เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้เราต่อกับ soft god ไงนะครับมันก็จะมอนิเตอร์ค่าไม่ได้ นะเพราะค่ามันไปแสดงที่ soft god ถ้าปิด soft god ก่อนล่ะ นะแล้วลองมอนิเตอร์ จี เอ็กซ์ Work สาม ขอ เช็ค Communication ก่อนนะครับ อ่า Connection Test อ่าตอนนี้ต่อละ มอนิเตอร์ใหม่ นะครับเราจะเห็นว่าค่า ดี ศูนย์ นะครับก็จะเข้ามา ยี่สิบหก องศาเซลเซียส นะ ถ้าเราเอา ไปใส่น้ำร้อนเหมือนเดิม นะครับ จุ่มไป นะจะสังเกตเห็นว่า ตอนนี้เนี่ย นะค่าอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้น นะครับเราก็เอา นะครับ อุณหภูมิที่ ดี ศูนย์ ไปใช้งานต่อ